ในวาระที่กองทัพอากาศมีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้น จวบกับวาระมหามงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคมในปีเดียวกัน ข้าราชการกองทัพอากาศโดยพลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ได้เห็นพ้องกันว่าสมควรร่วมใจบริจาคทรัพย์ ทำบุญสร้างอนุสารณียวัตถุขึ้นเป็นที่ระลึก วาระสำคัญของกองทัพอากาศและเฉลิมพระเกียรติน้อมเกล้า ถวายเป็นพระราชกุศลในสุภวารมงคลนี้ และพลอากาศเอกวรนาถอภิจารี ได้ก่อสร้างพระสถูปเจดีย์มหาธาตุนภเมทนีดล โดยมีนางไขศรีตันสิริและนายสันติชยสมบัติ สองสถาปนิกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ออกแบบ บนระเบียงหรือลานประทักษิณทั้งสองชั้นจะมีซุ้มปูนปั้นนูนต่ำศิลปะเผาด่านเกวียน รอบระเบียงล่างเจ็ดซุ้ม และรอบระเบียงบนหกซุ้ม ภาพนูนต่ำซุ้มระเบียงล่าง ด้านนอกทุกซุ้มประดับด้วย ภาพตาเครื่องหมายของกองทัพอากาศคือปีกนกสองปีก อยู่ภายใต้มหาพิชัยมงกุฎครอบอุณาโลม แสดงเครื่องหมายของสถาบันผู้สร้างพระมหาสถูปแห่งนี้ ที่ระเบียงล่างเมื่อเริ่มต้นเดินเวียนขวาจะเห็นภาพนูนต่ำแต่ละซุ้มในระเบียงชั้นนี้ ทางขวามือจะเป็นภาพทศชาติของพระโพธิสัตว์หกซุ้มหกชาติ เรียงตามลำดับดังนี้ พระเตมีพระมหาชนก พระสุวรรณสาม พระเนมิราช พระมโหสถ และพระโพธิทัตส่วนภาพในซุ้มทางซ้ายมือเจ็ดซุ้ม แต่ละซุ้มตรงข้ามภาพทศชาติในชั้นนี้จะเป็นภาพธรรมชาติของป่าหิมพานต์ ประกอบด้วยฉัตรทัน ราชสีห์ คชสีห์ หงส์ วานร ปักษร นาคาปักษิณ และมคริควานร ซึ่งเป็นสัตว์หิมพานต์ภูมิต่ำ ที่ระเบียงบนเมื่อเริ่มต้นเวียนขวา ภาพนูนต่ำดินเผาทางขวา ซึ่งติดกับผนังองค์พระมหาสถูปเจดีย์ด้านนอก จะแสดงภาพชาดกสี่พระชาติคือ พระจันทกุมาร พระนารทะ พระวิทูรบัณฑิต พระเวสสันดร สำหรับซุ้มตรงข้ามภาพทศชาติในระเบียงนี้ หรือทางซ้ายมือเมื่อเดินวนเวียนขวา จะเป็นภาพธรรมชาติของป่าหิมพานต์และสัตว์ภูมิสูง ซึ่งประกอบด้วยกินรีคุดนรสิงห์นารีผลฤาษี และหิมวันตประเทศอีกหกซุ้ม การใช้ภาพปั้นนูนต่ำดินเผาศิลปะด่านเกวียน ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะแบบ และการนำเอาภาพป่าหิมพานต์ไว้ในองค์ประกอบนี้ ช่วยให้พระมหาสถูปเจดีย์มีลักษณะรูปทรงสันฐาน และมีส่วนตกแต่งให้เข้ากับภูมิประเทศและสภาวะอากาศที่เป็นภูเขาสูงเป็นอย่างยิ่ง ส่วนภายในองค์พระมหาสถูปเป็นห้องโถงโล่งทรงแปดเหลี่ยม เพดานสูง ตรงกลางห้องเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางประธานพร จำหลักด้วยหินแกรนิต หน้าตักกว้าง หกสิบ นิ้ว สูง เจ็ดจุดสาม ฟุต ตั้งอยู่บนฐานชุกชีแบบเรียบบุหินแกรนิตสีดำมัน ผนังห้องโถงนี้ประดับด้วยภาพศิลาจำหลัก แบบนูนต่ำสี่ภาพใหญ่แสดงพุทธประวัติสี่ตอนสำคัญคือ ประสูติตรัสรู้ประถมเทศนาและปรินิพพาน งานสำคัญที่เป็นส่วนองค์ประกอบในการประดับตกแต่งที่สำคัญคือพระพุทธรูปหินแกรนิต ต้นแบบหน้าตักเก้านิ้ว ปั้นแบบขึ้นโดยนายแหลมสิงห์ดิษฐพันธ์ ตามแนวคิดของพลอากาศโทวรนาถอภิจารีและคุณไขศรีตันสิริ ภาพปั้นนูนต่ำดินเผาด่านเกวียน ออกแบบและควบคุมการผลิตโดยนายวิโรฒ ศรีสุโร วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา และภาพพุทธประวัติหินแกรนิตทั้งสี่ตอน ออกแบบโดยนายวิโรฒ ศรีสุโร และแกะสลักโดยนายศักดิ์ชัยศิลาแสงรุ้ง แห่งบ้านอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี แม้ปัจจุบันอาจารย์วิโรฒ ศรีสุโรได้จากพวกเราไปนานแล้ว แต่คุณความดีต่างๆที่อาจารย์ได้ฝากไว้บนผืนดินนี้ ยังคงสวยงามและทรงคุณค่าเสมอ ทุกครั้งเมื่อเราได้มองเห็นผลงานท่าน เราตระหนักถึงความภาคเพียรที่ท่านได้ทุ่มเทไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้ศึกษา เรียนรู้และเดินตาม ขอขอบคุณเจ้าของภาพต่างๆ ที่ผู้จัดทำได้นำมาใช้โดยไม่ได้แจ้งและขออนุญาต ขอบคุณมากนะครับ จบแค่นี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ